โอ้ไถนาเนี่ยบ่
ครับครับ
ฝึกควายฝึกหยังได้หมดเนาะ
ไปก็ใส่ได้เลยครับ
โอ้หวัดดีจ้าเนี่ยก็ได้เนาะเอาก็นะเอาให้ผมอัดไว้นะไปเบิ่งเนี่ยเอา สีเฮ็ดให้เจ้าดีๆเนี่ยเอา
อ่าครับอ่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเลยสวัสดีจ้าเสียไหน
เบิ่งรถควายแสนคู่อะ
อ่าสวยสวยสวย
เอาฝึกฝึกครับฝึก
สวยสวย
เอ๊ เงืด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 ผมก็ได้ ลุก บา
อ่า
เขาเห็นมงนี่แล้วมงเดียวเลยผมก็ได้ตั้งแต่เกิดมาก็ได้ ยามใดยามนั้นเนาะ
มันก็สิให้เฮาไปขายค่าเนื้อมันก็บ่แม่นเนาะบ่แม่นควายเอาไป
โอ้ยบ่บ่บ่จะเฮ็ดเด้อคันจังซี่เอ็น
ค่าเนาะเออ เออจังสิสิเอาไป
ครับ
ฆ่าจะเขาจังไดเนาะ
โอ้เอ็นดูเอ็นดู
เออครับ
ควายสายพันธุ์ดีๆซ้ำเนาะ
อ๋ออ่า
มาฝึกได้อีกคันได้เลี้ยงแล้วฮักคู่สิได้เนาะ
ครับฮู้ กินยาเจ๊งย่อมันอันนี้ซื่อๆนี่เจ็บดังนี่ครับบ่กินนี่โหบลงหลายเด้นี่ควาย
โอ้ ครับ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 
แข้งเข่ามันนะ
โอ้
แข้งเข่ายานมแดง
ควายก็หน้าตาดีเนาะ
ครับ
คนก็รูปหล่อแน่หน่อย
<laughs>
<laughs> โอ้ได้การครับเดี๋ยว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 
ครับ นี่เอาไปติดต่อเลยครับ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 
เดี๋ยวผมติดต่อได้ไหมยังครับครับไม่ยังติดต่อเนาะสั่งข้อกันใหม่
ครับ
ครับผม